นะคะ ซี พี เมจิหนึ่งสองสามเย้ สุดยอด อีกทีไหมอีกทีไหม เจ็ดวันหนึ่งล้านถ้วย เย้ โอเค สุดยอด ได้ทุกถ้วยนะคะ โอเค โอเค ขึ้นรถเลยไหมคะ นี่ไงคะเสียงโอ้ยรับอะค่ะ สุดยอด ขอเสียง ซี พี เมจิ ขอเสียงแฟนคลับคุณประสิทธิ์หน่อยเซ ขอแฟนคลับเจมส์จีหน่อยเซ
แหมอิจฉาสาวๆแถวนั้นจังเลยอ่ะพี่เต้ยค่ะอืม
เป็นไงครับเออนะฮะก็อย่างที่รู้กัน หนึ่งล้านถ้วยในเจ็ดวันนี้ไม่ธรรมดา
ค่ะ ใช
คือ
่
คืออย่างที่บอกไปตอนนั้นที่บอกว่าพอมีโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียปล่อยไปปุ๊บหลายๆคนอยากกิน
ค่ะ
พอไปหากิน
อืมอยากกินอะไรคะ
อยากกินโยเกิร์ตบัลแกเรีย
อ๋อ <laughs> มันหมดไงมันขาดตลาดแล้วดิฉันมีโอกาสได้ลองชิมแล้วพี่เต้ยต้องบอกว่าโยเกิร์ตเนี่ยนะคะถ้าขึ้นต้นว่าเป็นเมจิอ่าบังกะเลียนะคะต้องบอกว่าต้นกำเนิดก็อยู่ที่บังกะเลียจริงๆ
แต่พอไปซื้อในเซเว่นมันไม่มีเจ๊ มันหมด ไหนนะเขาจะ เป็นไงบ้าง อืม ครับ ครับ
แล้วโยเกิร์ตที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้รสชาติที่เรากินทุกวันนี้นะ มันอาจจะแบบว่าเหมือนนมบูดเฟื่อนๆแต่นั่นคือคุณค่าของโยเกิร์ตจริงๆอ่า
ใช่ คือ มันมีสองสีมันมีสีเขียวกับสีน้ำเงิน
แต่สี อืม
ผมกินสีน้ำเงินแล้ว
ค่ะ อืม
ก็อย่างที่เจ๊บอกเมื่อกี้เลย คือเป็นโยเกิร์ตแท้ๆจริงๆก็คือมันก็จะแบบ
อ่ะ ใช่รสชาติมันอาจจะแบบไม่ได้แบบมีแบบหวานหรือว่าอะไร แต่มันเป็นโยเกิร์ตที่แบบกลิ่นเหมือนนมปูดบูดอ่ะ
ใช่ แต่ถามว่ามีประโยชน์ไหม มีประโยชน์นะฮะ
มีมาก
แต่ว่าใครที่อยากกินแบบว่าอร่อยอร่อยนิดนึง
ค่ะอยากกินเจมส์จิ
ไม่ใช่ ก็กินสีเขียวแล้วกัน
<laughs>
แต่ว่าอย่างที่รู้กันหาซื้อยากมากนะครับ
อ่ะ อ่ะรอดูแล้วกันนะก็ดีใจด้วยนะสำหรับนะคะโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียที่ครบหนึ่งล้านถ้วยเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้น
คิดดูเจ็ดวันหนึ่งล้านถ้วยไม่น่าเชื่อนะฮะ
อืม จริงจริงคุณค่าประโยชน์เนี่ยเขาบอกว่าจุลินทรีย์นี่มากกว่าล้านล้านตัวเลยนะ
เออ ถูกต้องครับ ก็ลองไปพิสูจน์กันแล้วกัน
อ่ะ
สีฟ้าสีเขียวสีอะไรก็ลองกินกันดูเออ
ค่ะ <laughs> กินเข้าไปเออนะอ่ะมาปิดท้ายดีกว่าค่ะ เอาใจสำหรับนะครอบครัวแล้วกันนะที่ตอนนี้นะใครกำลังมีน้องหนูๆตัวเล็กๆค่ะกับภาพบรรยากาศของ
ครับ อืม
MamyPoko นะจ๊ะก็ขอเปิดตัว MamyPoko Pants Ulti Protect ใหม่ล่าสุดค่ะ ที่บอกว่านะคะสามารถซึมซับแล้วก็นะคะรองรับน้ำฉี่น้องได้เนี่ยนะ
อืม
มากขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญค่ะไม่ระคายเคืองต่อก้นน้อง
โอ้โห อ๋อก้นเด็กใช่ไหมฮะอ๋อบางทีก็ต้องบอกว่ามันฉี่แล้วเปียกก็อะไรอย่างงี้
ถูกต้อง นิดนึง ฉี่เป็ดเดี๋ยวเป็นผดอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ
ครับ
วันนี้ก็เลยมีกิจกรรมนี้มาฝากกันแล้วก็รวมไปถึงค่ะ ก็มีเหล่าค่ะดาราพ่อแม่ลูกที่ควงกันมาหลายคู่มากแต่จะมีคู่ไหนบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ครับ ครับ
เป็นไงกันบ้างล่ะจ๊ะแหมนะคะ
ครับ
ใครที่มีน้องๆหนูๆในวัยกำลังเริ่ม baby หรือว่าเริ่มที่จะหัดคลานนะ ก็สามารถนะคะไปหาซื้อกันได้นะสำหรับ
ครับ
MamyPoko ใหม่ตัวนี้ต้องบอกว่าการซึมซับดีเยี่ยมมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาใจคุณแม่มาก ไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้วนะจ๊ะ
ถูกต้องนะครับ
กับเรื่องของการเปียกแฉะต่างๆ
อืม ครับ
น้องหนูก็ไม่สบายเนื้อสบายตัวงองแง
ถูกต้องนะครับก็
เตรียมซื้อไว้ก็ดีเหมือนกันนะพี่เต้ย
หาซื้อกันมาแล้วกัน MamyPoko แล้วกันนะครับ
<laughs>
แต่ว่าวันนี้ก็หมดเวลาแล้วฮะก่อนจะจากกันไปครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ
ค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ บี วัน ค่ะเขาบอกว่าเรื่องภายในเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะ เพราะว่า บี วัน เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะศิลปินดาราแล้วก็พริตตี้นิยมใช้กันมากมาย
อืม
เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้า
เบต้ากลูแคนนะฮะและแอลกลูตาไทโอนนะครับ
อืม
ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวเนียนสดใส ดูดีมีออร่าหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ
แล้วก็อีกเช่นเคยเคยนะคะสองช่องทางค่ะสำหรับที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
ครับ ครับ หรือว่าใครอยากจะชมรายการของสถานีเรานะครับ ย้อนหลังนะครับ
อ่ะฮะ
เข้าไปกันได้กับที่ ดับเบิลยูดับเบิลยู
อืม
ดับเบิลยู ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
อ่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะ กับรายการดาราวาไรตี้สวัสดีค่ะ
ดาราวาไรตี้สวัสดีครับ